สวัสดีครับ มาพบกับผม tux muaythai นะครับเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์หลังเกมการชกของสินสมุทร สกลิ่นมีนะครับกับ นาเซตนาวเซตนะครับทรูจินโลนะครับนักชกจากสเปนนะฮะก็อย่างที่เราได้วิเคราะห์วิจารณ์ไปไฟนี้ เขาตั้งใจให้ สินสมุทร
สินสมุทรใช่
กลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งหนึ่งมันก็เป็นตามที่เราคาดการไว้เพราะว่า นาวเซตเนี่ยก็พยายามจะสู้สินสมุทรนะครับแต่เขารู้ตัวดีว่า
เขต
อาวุธแล้วก็เกรดมวยของเขาเนี่ยยังไม่ถึงอาจารย์สินสมุทรนะครับอาจารย์สินสมุทรนี่คือเกรดดีกว่าแต่ว่าอาจจะแพ้มาบ่อยช่วงหลังก็
ยังไม่ถึง ใช่
อยากจะให้อาจารย์สินสมุทรเนี่ยกลับมาชนะแล้วก็ได้โบนัส แล้วไฟเนี่ยต้องต้องยอมรับเลยว่าอาจารย์สินสมุทรเนี่ยอยู่เป็น <laughs> ต้องบอกว่าอาจารย์สินสมุทรเนี่ยอยู่เป็นคือชกเสร็จเนี่ยชนะแล้วคือเขาวิ่งไปหาคุณชาตรีเลย
กับ
ไปกราบคุณชาตรีก่อนใช่ไหมโอ้โหนี่คือแบบเป็นอะไรที่แบบขอบคุณครับที่ให้โอกาสผมการกราบครั้งนี้มีมูลค่าประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสน กราบกราบครั้งนี้ของของอาจารย์สินสมุทรเนี่ยมีมูลค่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วเขาก็ได้โบนัสหนึ่งล้านเจ็ดแสนไปนะครับสำหรับอาจารย์สินสมุทร สกินมีก็เป็นเกมการชกอย่างที่เราได้ได้วิเคราะห์ไว้ว่าอาจารย์สินสมุทรเนี่ยมีโอกาสชนะอยู่แล้ว เพราะว่านาวเซตเนี่ยเป็นมวยที่ไม่ได้อึดถึกทนอะไรนะและอาวุธมวยก็เป็นสองรองอาจารย์สินสมุทรเยอะนะครับ
ใช่ สินสมุทรใช่
แต่วันนี้เราอยากจะวิเคราะห์ในส่วนของรูปเกมการชกของอาจารย์สินสมุทรเราต้องบอกว่าอาจารย์สินสมุทรเนี่ย คือยังชก หมัดวงกว้างแล้วก็รีบร้อนจนเกินไปเพราะจังหวะที่นาวเซตโดนอัดแล้วอาจารย์สินสมุทรเนี่ยวิ่งเข้าไปกะจะถล่มหมัด
อ่าใช่ใช่
กะจะเอาน็อกให้ได้เพื่อจะได้โบนัสอะไรเงี้ยเราเห็นอาจารย์สินสมุทรเข้าไปเวียงหมัดแบบกะเอาให้ตายกะเอาให้ตายกะเอาให้ตายมีอยู่จังหวะหนึ่งที่นาวเซตอะศอกกลับมาโอ้โหเฉียดปลายจมูกอาจารย์สินสมุทรไปนิดเดียวไอเราก็ลุ้นอาจารย์ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าพึ่งมันได้อยู่แล้วล่ะล้านเจ็ดใจเย็นคือวิดไปวิดมาเฉียวไปมาสุดท้ายก็นาวเซตก็บักเดินจังหวะสับศอก ของอาจารย์สินสมุทรเข้าไปก็ล่วงไม่ลุกขึ้นมาเลยใช่ไหม
ถูกต้อง
โอ้เราก็แบบโล่งอกเลยคือลุ้นมากเพราะว่าเราอยากให้อาจารย์สินสมุทรเนี่ยผมชอบเขามากเพราะเขาเป็นคนตลกอยากให้เขากลับมายิ่งใหญ่แล้วก็ได้ชิงแชมป์โลกอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยก็ก็ต้องบอกว่าอาจารย์สินสมุทรยังชกหมัดใจร้อนบอกว่าต้องใจร้อนนะ
ครับจังหวะได้เปรียบ
จังหวะได้เปรียบใจร้อนจนเกินไปไม่นิ่งเหมือนตะวันฉาย
เออ โน่
ตะวันฉายตอนที่ได้นับซูเปอร์บอลเนี่ยเขายังไม่แบบบ้าอะไรมากมายเขา
มีมีระยะมีระยะปล่อยมีระยะ
เขามีระยะแล้วเขาจ้ำจ้ำจ้ำมีระยะที่จะแบบออกหมัดหนึ่งสองสามสี่ห้าซูเปอร์บอล
ดึงได้
upper มาใช่ไหมเอา upper มาผมรวมมาแล้ว
อืม
upper นะปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเขามีจังหวะดึงหลบนะครับสำหรับตะวันฉาย
อ่า ใช่เพราะมีระยะห่าง
มีระยะห่างที่เข้าไป combo เพื่อจะปิดเกมกับตะวันฉายซุปเปอร์บอล
เอ้ยซุปเปอร์บอล
นะครับนี่คือการชกที่ผมต้องบอกว่าตะวันฉายพัฒนาหมัดมาก
ใช่
พัฒนาแบบโอ้โหเราบอกว่าเด็กคนนี้มันอัจฉริยะ
แบบ perfect เหมือน perfect เลยไฟนี้ perfect เลย
perfect เลยต้องบอกว่า perfect เลยคือต่อยหมัดพอได้นับเราเราไม่เห็นนักมวยไทยเป็นแบบนี้นะเพราะนักมวยไทยส่วนใหญ่ใช่
ถูกต้องครับระยะแบบดีมากระยะดีมากดึงได้ทุกจังหวะ
ใช่นักมวยไทยส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนอาจารย์สินสมุทรคือพอได้นับปุ๊บกูจะฆ่ามันเลยเฮ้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 ยโอ้โหฝรั่งก็สวนมาวิดไปวิดมาแล้วว่าโอ้โหอาจารย์ใจเย็นๆได้แน่สุดท้ายเออโชคดีครับไม่ใช่โชคดีหรอกคือตั้งใจฟันแหละ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ปั๊บเข้าได้โอ้โหรอดอาจารย์ชนะน็อกละดีใจเพราะเราวิเคราะห์ว่าอาจารย์สินสมุทรจะต้องชนะนะครับก็ คือเราวิเคราะห์ตามเกมที่เราเห็นนะครับสำหรับอาจารย์สินสมุทรยังชกหมัดวงกว้าง
ใจร้อน
ใจร้อนรีบปิดเกม
จังหวะได้เปรียบอะใจร้อน
จังหวะได้เปรียบรีบจนเกินไปถ้าเจอคู่ต่อสู้ที่เขามีระบบป้องกันตัว
ยังยังมีสติอยู่
ถ้าเจอคู่ต่อสู้ที่มีหมัดดี
ใช่
ระบบป้องกันตัวดีประสบการณ์สูง
ถูกต้อง
อาจารย์สินสมุทรอาจจะ
โดนสวนได้
โดนเปี้ยงเป๋ลงมาจากได้เปรียบเสียเปรียบเลย
ใช่ ใช่
ก็เป็นไปได้นะก็ไม่อยากให้อาจารย์สินสมุทรโดนแบบนั้นเพราะเราต้องการให้อาจารย์สินสมุทรเป็นแชมป์โลกนะเพราะว่าคุณเป็นแชมป์โลกที่ฮามาก
ใช่
ก็เข้าไปผีผามแบบนั้นคือเสียวนะฮะก็หวังว่าไฟต่อไปอาจารย์จะใจเย็นๆนะแล้วก็ชกมี
สุขุมสุขุมมาเลย
สุขุมเหมือนตะวันฉายนะคือแบบมีระยะนะจังหวะออกหมัดรัวใส่ซุปเปอร์บอลนะปั๊บปั๊บปั๊บ
ใช่
upper ปั๊บปั๊บปั๊บซุปเปอร์บอลสวนมาดึงหลบจ้ำต่อจ้ำต่อจ้ำออกคือไม่มั่วเลยคือทุกลูกที่ออกของตะวันฉายเนี่ย perfect
ใช่ ไม่ไม่มีใช่ perfect perfect มาก
เข้าทุกดอก นะฮะเข้าทุกดอกคือเขาชกแบบโอ้โหต้องยอมรับว่าโค้ชที่มาสอนตะวันฉายเนี่ย สุดยอด
ระยะดีมากสอนระยะดีมาก
สอนดีมากแล้วก็ต้องชมตะวันฉายด้วยว่า
เอามาใช้ใช่
พัฒนา เอามาใช้ได้อย่างสุดยอดเพราะนักชกบางคนเนี่ยครูสอนดีเรียนดีแต่พอไปต่อยใช้ไม่ได้
เหมือนเดิมต่อยเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่ตะวันฉายครูสอนดี นำมาชกได้อย่างสุดยอดถือว่านี่แหละระดับโลกของแท้นะครับผมเชื่อว่า ไอ คิว มวยระดับอาจารย์
สีสมุน
สินสมุทรผมเชื่อว่าอาจารย์ทำได้เพียงแต่ว่าไฟนั้นอาจารย์อยากได้โบนัสไม่ไม่ทุกคนก็อยากได้โบนัสแหละผมต่อยผมก็อยากได้โบนัสผมเข้าใจอาจารย์ก็อยากจะปิดเกมนะแต่บางครั้ง หลายครั้งที่เราเห็นนักมวยไทยพลาดเพราะ
กลัวจังหวะ
ใช่หลายครั้งที่เราเห็นนักมวยไทยในวันลุมพินีหรือว่า onechampionship พลาดเพราะว่าจังหวะเข้าไปตะปบเหยื่อ
ใช่จังหวะได้เปรียบ
เขาสวนมาเปี้ยงเดียวหลับ
กลายเป็นเสียเปรียบไปเลยใช่
ใช่ไหมครับ เราก็ไม่อยากจะให้อาจารย์สินสมุทรพลาดแบบนั้นในการชกครั้งต่อไปนะก็ อยากจะเชียร์จนถึงอาจารย์ได้แชมป์โลกนะครับผมก็วิเคราะห์วิจารณ์ตามสิ่งที่ผมเห็นนะครับสำหรับ เอฟ ซี ของอาจารย์สินสมุทรก็อย่าหาว่าผม อวดรู้อวดเก่งมึงไม่ขึ้นไปชกเองแล้ววะผมขึ้นไปชกไม่ไหวแล้วปีนี้สี่สิบสองแล้วเก็บแรงไว้กินเก็บแรงอ่ะไว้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 สนุกกับสาวญี่ปุ่นนะ แล้วก็เก็บฟันไว้เคี้ยวข้าวดีกว่านะผมสี่สิบสองแล้วไม่ไหวแล้วชีวิตผมไม่จำเป็นต้องพิสูจน์บนสังเวียนผืนผ้าใบอีกต่อไปนะก็แค่อยากจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ให้ท่านผู้ชมรับฟังความคิดเห็นในมุมมองของโค้ชครูมวยไทยที่มาสอนมวยไทยและเปิดค่ายมวยอยู่ที่ญี่ปุ่นสิบสองปีละเราก็อยากจะนำประสบการณ์ในการเจอนักมวยหมัดเก่งๆของคนญี่ปุ่นเนี่ยมาบอกเล่าเก้าสิบให้นักมวยไทยได้เรียนรู้และก็ปรับปรุงต่อไปนะครับผมทักจาก tux muay thai ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ อาจารย์สินสมุทรรอบหน้าใจเย็นๆหน่อยนะครับอาจารย์สวัสดีครับ
ดีครับ